สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็จะพามาทำไข่ลูกเขยนะคะ ไข่ลูกเขย ไข่นี่ย่าก็ต้มไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ย่าจะใช้ไข่ห้าฟอง ไข่ห้าฟองก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้น้ำตาล เอ้ยไม่ใช่ อันนี้น้ำมะขาม น้ำมะขามเปียกคั้นเองนะคะ แล้วก็หอมแดง หอมแดง แล้วก็น้ำเปล่า น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลานะคะ แล้วก็มีพริก ผักชี แค่นี้นะคะ ไปค่ะ ไปชมขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ทอดไข่ อันนี้เราจะทอดพอให้เหลืองนะคะ ไข่เหลืองก็เป็นอันใช้ได้นะคะ ให้เหลืองทั่วๆอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะเหลืองได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ตักออกนะคะ ตักออก นี่นะคะ เราก็พักไว้ก่อน แล้วตอนนี้เราก็จะเอาพริก ลงไปทอดหน่อยนะคะ ทอดอีกสักหน่อย อันนี้เราก็ตักออกนะคะพักไว้ก่อน ใส่เกลือสักหน่อยนะคะ คราวนี้เราก็จะทำหอมเจียวนะคะหอมเจียว นี่ค่ะ เจียวไปเรื่อยๆนะคะเจียวจนกว่าจะกรอบ เหลืองกรอบนะคะอย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ ไฟอ่อนเกินไปก็จะเป็นการอมน้ำมันอีก นี่นะคะ ก็ใกล้จะได้แล้วนะคะใกล้จะได้แล้วอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะเริ่มเหลืองแล้ว นี่นะคะ ในการทอดหอม เราต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้าเราใจร้อน มันก็จะไหม้ มันจะ ไหม้แล้วคราวนี้มันก็จะขมไม่อร่อยนะคะ ได้แล้วนะคะได้แล้ว นี่เราก็จะเทใส่กระชอนเลยนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ นี่ใส่น้ำมะขามเปียก แล้วคราวนี้เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าว อืม คราวนี้น้ำเปล่าสักหน่อยนึง นี่นะคะ นี้เรามาทำน้ำซอสกัน ขอให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอามาใส่ถ้วยไว้นะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่ น้ำปลานะคะ น้ำปลา เปลี่ยนนะคะ เพราะนั้น คราวนี้เราก็จะชิมดูนะ ว่าได้สามรสไหม อืม อาจจะเติมน้ำปลาอีกสักหน่อย มันจะออกเปรี้ยว เราก็จะเติม น้ำตาลอีกสักนิดนึง นี่นะคะ อันนี้น้ำซอสเราได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ น้ำซอสเราได้แล้ว คราวนี้เราจะมาหั่นไข่กัน คราวนี้เราจะมาหั่นไข่ นี่นะคะ เดี๋ยวย่าจะพามาหั่นไข่ ขอหากระมัง กระมังมาวาง นี่นะคะ นะคะ อันนี้ไข่ย่าก็จะ มี <laughs> เราก็จะวางตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าไข่เราต้มไม่นานมาก ข้างในมันก็จะ ออกแดง น่ากินนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะหั่นผักชีสักหน่อยนึง นี่ผักชี นี่นะคะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวก่อนนะคะ ราดนี่นะคะ ราดด้วยน้ำซอสนะคะ นี่ค่ะราดด้วยน้ำซอสมะขาม นี่นะคะ อืม ราดด้วยน้ำซอสเสร็จแล้ว เราก็จะโรยด้วย หอมนะคะ หอมเจียวที่เราเจียวไว้ นี่นะคะ ชอบมากก็ใส่มากชอบใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ค่ะ และคราวนี้ก็ตามด้วยพริกค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยผักชีสักหน่อยนึง เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ ไข่ลูกเขยนะคะ เสร็จแล้วค่ะไข่ลูกเขยนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ง่ายๆนะคะ การทำไข่ลูกเขย ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมนะคะและพบกันใหม่คลิปหน้า และคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ
Say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that.